ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งทุกคนเรามาถึงที่สนามบิน เอ่อเชียงใหม่แล้วนะครับ นี่เลยเข้าประตูสี่เดี๋ยวเข้าไปดูตอนนี้คนเหมือนคนจะเยอะแยะอยู่นะเนี่ย อ๋อเนี่ยไป โอ้นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะเนี่ย เดินเข้ามาเนี่ยก็มาเจอแบบว่าร้านขายของนี่ Chiang Mai souvenir อ่า หรือว่าจะเป็นมินิมาร์เก็ต ร้านขายของกิน อันนี้คือชั้นล่างนะครับ ของฝากเชียงใหม่ของฝากเชียงใหม่เต็มเลยอ่ะ <laughs> นี่กาดหลวง อันนี้ประชาสัมพันธ์อู้อะไรนั่นวาวีคอฟฟี่ อุ้ยร้าน coffee เยอะมาก เดี๋ยวขอเดินเดินดูบรรยากาศก่อน ด้านนี้ก็มี ร้านขายของ อ๋อนี่ เต็มเลย แล้วนั่นเป็นคาเฟ่อเมซอน นะฮะ Dairy Queen Dairy Queen Dairy Queen ถ้าเดินมายาวๆอ๋อนู้นตรงนู้น Starbucks อเมซอนแล้วก็ Starbucks แล้วก็เอ่อเนี่ยอ๋อ Starbucks เหมือนกัน แต่นี้เป็นของ True นะครับ เอ ไอ เอส นะฮะ อันนี้เป็นแบบพวกรถเช่าเนาะเป็นร้านรถเช่าอะไรต่างๆนานาแบ็คแคนยอนอยู่ฝั่งทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านอาหาร เราจะพาเดินเดินดูบรรยากาศ อันนี้กสิกรไทยนะฮะ Exchange เอ่อร้านยา เนี่ย คนแบบว่ามาเต็มเลย นี่ด้านนี้ อันนี้คือฝั่งที่เราเดินออกไปแล้วก็ไปเอ่อเรียกรถ Grab นะครับ รถ Grab เนี่ยมันจะมีป้ายอยู่ตรงนั้นนะเป็น Grab ป้ายสีเขียว ถ้าสมมติเราออกไปเนี่ย เดินไปตรงนู้นป้ายเขียวนู่น อันนี้ร้านข้าวซอยแล้วก็แบ็คแคนยอน นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าร้านเช่ารถต่างๆ นานานะครับ เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านเอวิสที่แบบดังๆอะเนาะ อันนี้คือตรงขาเข้ามานะ เราต้องเราต้องเอาไปทางนู้น ไปเดินดูบรรยากาศกัน ไป ไป ไปนั่ง ไปนั่งร้านกาแฟนะ อันนี้คือแบบเดี๋ยวชั้นบนเราค่อยขึ้นไปดูเราดูให้ดูชั้นล่างกันก่อนนะ เดี๋ยวไปดูชั้นบนนู่นอยู่ด้านนู่น นี่ไงมีแบบ เอ ที เอ็ม อยู่ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้กับสตาร์บัคที่ห้องน้ำ คือตอนนี้เนี่ยใครมา Chiang Mai ก็ <laughs> รีบมาหน่อยนะทุกคน ช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลการท่องเที่ยว แบบ green season เนาะ ต่างชาติเขาก็มากันเยอะ คือเขามาเที่ยวแบบว่า เนี่ย แล้วก็คือมาแบบ เขาเรียกอะไรมา อันนี้กันเยอะแยะเลย โอ้นู่น นี่เป็น จุด เช็คอิน ฝากกระโปรงกระเป๋า อ่ะเดี๋ยว เราจะเดินไปทางนี้ ลองไปเดินดูก่อน แล้วก็จะขึ้นด้านบนนะฮะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเราอะเช็คอินเราแบบไป print boarding อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แบ็คแคนยอน ร้าน Chiang Mai นี่ด้านนี้คนจะน้อยหน่อย นี่ Chiang Mai ก็จะเป็นของฝาก Chiang Mai จาก Chiang Mai เจ้า เนี่ยถ้าใคร โอ้อันนี้มันหมุน เนี่ยเนี่ยเนี่ยจริงๆอะถ้าแบบใครใช้แอปพลิเคชันอยู่ มาให้ดูด้านนี้กันมันเนี่ยถ้าใครใช้แอปพลิเคชันอยู่นะ สามารถแบบเช็คอินผ่านแอป แล้วก็มากดที่นี่ได้ เขาก็จะมีแบบ รายสายการบิน แล้วก็มากด เช็คอินเอ่อ print boarding ตรงนี้ได้จำหน่ายบัตร บางกอก แอร์เอเชียนกแอร์เวสเจ็ต ไทยไลออน อันนี้การบินไทย อยู่ฝั่งด้านนี้ อันนี้ถ้าเราเดินไปน่าจะเป็นต่างประเทศปะไม่แน่ใจ อ๋อ นี่เป็นอาคารระหว่างประเทศ เดี๋ยวพาไปเดินดูหน่อยหนึ่ง นี่นี่ จะเข้านี่เหรอ เดี๋ยวเดินดู ระหว่างประเทศหน่อยหนึ่ง อืม นี่คือเป็นแบบว่าอาคารระหว่างประเทศนะครับทุกคน อันนี้มีห้องน้ำไหม อ่านี่ไง โอ เอ อาร์ เอส โอ้นี่มีไปรษณีย์ไทยด้วยเนี่ยไปรษณีย์ท่าอากาศยาน อ่า อู้ด้านนี้ ร้านขายของฝาก เห็นไหมร้านขายของฝาก เอ่อหรือว่าจะเป็น อุ้ยโอเค เออมาเดินมาเดินดูระหว่างประเทศหน่อยหนึ่ง สนามบินเชียงใหม่เจ้า นี่ อันนี้ก็ วาวีคอฟฟี่ อืม อ๋อ นี่เป็นระหว่างประเทศนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ก็จะประมาณนี้แล้วก็ด้านหน้าก็เนี่ย มี อะไรแบบเล็กๆน้อยๆอยู่ฝั่งด้านนี้เนาะ ไป Thai product อ๋อ Thai product อันนี้ประชาสัมพันธ์ อันนี้เป็น ร้านนูโด อ๋อเป็นร้านแบบว่า ร้านอาหาร ด้านนี้ก็เป็นศูนย์บริการมือถือนะครับมีศูนย์บริการมือถือแล้วก็มีแบบว่านี่รถเช่า แท็กซี่มิเตอร์ร้านรถเช่าหมดแล้ว แค่นี้แหละ ร้านรถเช่าแล้วก็อะไรต่างๆนานา อันนี้เป็นทางแบบ เอ่อระหว่างประเทศนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่ภายในประเทศของเราเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าเราจะกลับกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เดี๋ยวไปทางนี้กันแล้วก็หลังจากที่แบบว่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไปนั่งพักผ่อน เดี๋ยวไปหา ร้านคาเฟ่อะไรแบบนั่งพักผ่อนแบบชิลๆก่อนตอนบ่ายสามเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง อีกประมาณสองชั่วโมง ไป เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปทางนู้นเลยนะฮะ เดินยาวๆไป เนี่ยมันสามารถที่จะเดินเชื่อมต่อกันได้นะครับแล้วก็จะมีชั้นบนด้วย โอ้ทุกคนอันนี้เราขึ้นมาชั้นสอง เดี๋ยวลองไปเดินดูว่ามีร้านอะไรบ้างอันนี้เป็นร้านขายของฝาก ขนมปัง อุ้ยอันนี้เป็นแบบร้านชา อ๋อ อ๋อนี้มีแมคโดนัลล์แมคโดนัลล์กับเบอร์เกอร์ กับเบอร์เกอร์คิง อันนี้คือ หมดแล้ว อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบทางขึ้น ทางออกขึ้นเครื่องสามสี่ห้าสิบเอ็ดสิบสอง อ๋อถ้าเรามาเราก็ไปเราก็ไปเข้าตรงนี้ได้ สามสี่ห้า ก็จะเป็นร้านค้าไป ลงไปด้านล่างดีกว่า แวะมากิน กาแฟก่อนนะครับอยู่ที่ร้านชั้นหนึ่งนะก็จะมีร้านค้าอันนี้ฝั่งประตูน่าจะเป็นประตูหนึ่งมันก็จะมีแบบร้านอาหารร้านข้าวซอยร้านกาแฟเอ่อเช่ารถอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยว ประมาณสักบ่ายสามเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปชั้นบนแล้วก็เข้าไปด้านในกันนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่สนามบินแล้วนะครับด้านในก็คือพอสแกนกระเป๋าต่างๆเรียบร้อยออกมาทางด้านขวานะครับอันนี้ก็จะเป็นเกตสี่นะครับ แล้วก็เกตสามอยู่ฝั่งทางโน้นเดี๋ยวเราไปดูทางนี้ดีกว่านี่เกตสามเกตสี่เกตสาม อ่านี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบของการบินไทยเป็นเล้าการบินไทย อ๋อหมดแล้วโอ้มีแค่นี้หมด นี่มีแบบว่าร้านกาแฟ ร้านขายของอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยเกตสามเกตสี่อยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นดีกว่า ด้านในแบ็คแคนยอนมีดอยช้างด้วยรักเหนือนี่คือเกตถ้าออกมาแบบตรวจกระเป๋าเสร็จปุ๊บมาทางด้านซ้ายมือขวามือจะเป็นสามสี่นะครับซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้าหกเจ็ดนะทุกคน มีแบบร้านขายของ ห้าหกเจ็ด โอ้ ขายของเยอะแยะเลย ไปลองเดินดูด้านนี้ มีขนม ของฝากซื้อไปได้หมดเลย เต็มเลย อืมของกิน อะไรอ่ะ อ๋อ นี่นี่ราคาประมาณนี้ ตรงนี้มีคาเฟ่ด้วยภูเขา มินิมาร์เก็ตนี่เห็นไหมมีแบบว่า กาแฟ วาวี ห้าหกเจ็ดหมดแล้ว เนี่ยกาแฟอยู่ด้านนี้ หมดแล้วโอ้สิ้นสุดแล้วเนี่ย ยาวสุดแล้วไปเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับดีกว่าไปทางนี้ นี่นะฮะ อ๋อนี่มีที่ชาร์จแบต ไปเดี๋ยวเราเดิน ไปด้านนี้ดีกว่า นี่สามสี่ขวามือห้าหกเจ็ดซ้ายมือ อันนี้เกตสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่นะครับอยู่ด้านล่างนะทุกคน สิบเอ็ดสิบสองสิบสี่แต่ว่ามีไม่น่าจะมีสายการบินไหน ให้บริการอยู่ด้านล่างปะ เนี่ย อ๋อด้านล่างก็มีของกินเยอะแยะเลย นี่เกต เกตสิบสี่อยู่ด้านล่าง โอ้ด้านนู้นก็มีของกินนะ ไปเดินดูซิว่ามีอะไรกินอ๋อกาแฟดอยช้าง เนี่ย กาแฟดอยช้าง น่ากินอยู่นะ มันมีเค้กด้วย อ๋อด้านนู้นก็เป็นแบบ ร้านกาแฟกาแฟเฮ้ยด้านล่างนี่ชิลมากนั่งชิลมาก ขนมปัง มีข้าวด้วย ข้าวซอย อ๋อนี่สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสี่อยู่ตรงนี้อุ้ยแล้วก็มีที่ชาร์จแบตอุ้ยข้างล่างนั่งสบายมากเลยข้างบนคนเยอะมาก ข้างล่างแทบจะไม่มีคนแล้วตอนนี้คือฝนตกอยู่นี่ อันนี้ที่ชาร์จแบต อ๋อนี่ที่ชาร์จอุปกรณ์มือถือ มานะ มานั่งด้านล่างได้นะเนี่ย เนี่ย สนามบินเชียงใหม่นะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็คือเนี่ยถ้าสมมติว่าเข้ามาในสนามบินใช่ไหมพอเช็คปุ๊บทางขวามือเริ่มต้นขวามือจะเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ดอ่ะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือหลังจากที่เราเข้ามานะครับ แล้วก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่จะอยู่ชั้นล่างก็คือเดินลงไปเลยมันจะมีแบบป้ายบอกว่าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ถ้าสมมติว่าใครได้เกรดสิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่นะอยู่ชั้นล่าง หนึ่ง สองน่าจะเป็นของต่างประเทศนะ ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวรอเวลาตอนนี้เพิ่งบ่ายสองสี่สิบเราต้อง เข้าเกตอะบ่ายสามสี่สิบ เออไม่ใช่สิ สี่เราบินบินน่าจะประมาณสี่โมงสี่สิบสี่โมงห้าสิบประมาณเนี้ย อีกหลายชั่วโมงอยู่ ตอนนี้สี่โมงเก้านาทีแล้วทุกคนเราก็เอ่อเข้ามาด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นเครื่องเพื่อที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครดอนเมือง นี่กำลังจะเข้าเครื่องแล้วอู้ ฝนอุ้ยหมอกสวยมาก ข้างนอก เอเข้าเครื่อง คือข้างนอกหมอกสวยมากทุกคนแต่ว่า กลับแล้ว เดี๋ยวมาใหม่ นี่ตอนนี้เข้ามาในเครื่องบินแล้วนะครับเราเตรียมตัวที่จะกลับแล้วเนาะก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่ สนามบินดอนเมือง ไปตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะครับถึงที่สนามบินดอนเมืองเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะ ออกจากสนามบินดอนเมืองไป ด้านหน้ากัน นี่เลย เย่ ดอนเมือง ไป อุ้ย แต่มันก็แต่มันก็อึมครึมอยู่นะเหมือนมัน ยาวไป ไปไป ผู้โดยสารค่ะเข้ารับกระเป๋า ทางหน้า เดินยาวๆไป อืม โอ้ยแล้วเดินยาว เดินแบบยาวไกลยาวไกล โอ้โห เครื่อง เครื่องบินเต็มเลย ก็เดินกันยาวๆ ก็เดินกันยาวๆกว่าจะถึง ผู้โดยสารขาเข้าเดี๋ยวพากันเดินนะเดินดูไปเรื่อยๆว่า ระยะทางมันจะประมาณไหน เนี่ยกำลังเดินอยู่เนี่ยเดินอย่างรวดเร็วอุ้ย ดูน้องนี่ น้อง อืม
ขออภัยนะคะ ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด รบกวนหาทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ
นี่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  เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน เดินนานมากเดินไกลมาก ไกลเกิน เดินไปเรื่อยๆนะครับนี่จะถึงแล้วอีกนิดเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารขาเข้า เดินเดินเดิน อืม เดินเดิน ทุกคนเกียรติห้าสิบหรอ อ๋อ ตรงนี้คือเกียรติห้าสิบเราเดินไปน่าจะเป็นเกียรติห้าสิบหกหรือเปล่า ประมาณนี้ ไป ไปทุกคนมี อันนี้ก็จะมีแบบว่าทางเลื่อนนะครับ อ๋อก็คือตรงตรงเวลาที่เราจะมาแบบขาออกอะเราอยู่ชั้นบน เราเดินออกไปชั้นบนเนี่ยแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับเกตห้าสิบเนี่ยอันนี้คือมัน นี่คือเกตห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามเนี่ย ตรงนี้เวลาขาเข้าก็คือเข้ามาที่เดิมแต่ว่าเราอ่ะจะมาตรงชั้นสองเอ้ยเราจะมาตรงชั้นเนี้ย ชั้นล่างอ่ะ ขาออกมาอยู่ชั้นบน นี่ ก็จะมีทางเลื่อน แต่ว่าเดินเอาดีกว่า <laughs> โหไกลมาก เดินพาราธอนกันเลยทีเดียว นู่นมาจากตรงนู้น มาจากสุดนู้น ก็คือ feel เหมือนตอนขาไปอ่ะ ขาไปก็คือไป ไกลขากลับก็ไกล อืม สิ้นสุดทางเลื่อน End of sidewalk อันนี้คือใช้คำว่า end of sidewalk ข้างบนเป็น end of the walkway ไปเดิน เดินไป <laughs> อุ้ยเดินเดินนานแล้วนะเนี่ย อันนี้คือ เรากำลังจะเดินไป ด้านหน้านะคะออกไปขาเข้าเพื่อที่จะเดินไปรถไฟฟ้าสายสีแดงต่อนะครับเดี๋ยวไปรถไฟฟ้าสายสีแดงดีกว่า ยี่สิบบาท นั่งไปลงที่ เอ่อ กรุงเทพอภิวัตร แล้วก็ค่อยต่อสายสีน้ำเงิน กลับบ้าน อุ้ย นู่น เครื่องบินกำลังขึ้นไปแล้วผู้ ไป เดี๋ยวเดินต่อ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ถึงละ ผู้โดยสารขาเข้ารับกระเป๋า ผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องภายในประเทศ ต่อเที่ยวบินระหว่างประเทศอ่าตรงไปหมดเลย เดินเดินได้ ผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องภายในประเทศอ่าด้านซ้ายมือ อ๋อก็คือเข้าตรงนี้ไปเลย เปลี่ยนเครื่อง แต่ว่า ตรงไป น้อง
Could you please give me the way? Thank you.
Thank you so much อ๋ออันนี้ก็มา อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นขาเข้าเอ่อ ที่เป็นแบบสี่สิบกว่านี่สี่สิบสี่สิบสี่สิบเอ็ด ผู้โดยสารขาเข้า ต่อเครื่องบินระหว่างประเทศให้ตรงไป โห ไกลมาก อืม อืม ฝนกำลังมา โหไกลมากเลย
ใช่เดินจนเมื่อยแล้ว
ก็คือ มันเราอ่ะไป ไปลงตรงชันสไอ้ตรงเกตห้าสิบหกนะ แล้วเราก็เดินกลับมาก็เหมือนตอนขาไปอ่ะ แต่ว่าทำไมตอนเดินกลับมาทำไมมันดูไกลจัง
ไกลมากปวดกรา
น้องทำความสะอาด สุดทางเลื่อน โอ้ถ้าตอบแล้วคิดดูถ้าต่อจากต่างประเทศไปเนอะเดินไปอีกนะ ไปอาคารระหว่างประเทศอีก ไปรถไฟฟ้าโอ้
รถไฟฟ้าสีแดงเหรอ
สีแดงดิ ยี่สิบบาท Welcome to DonMueang International Airport
ไม่ได้โหลดกระเป๋าก็เลยไม่ต้องรอ
เออ ก็คือเดินยาวๆไป ออกไปด้านนอก อืม นี่นะครับทุกคน มาด้านล่าง มีขาเข้าขาเข้า ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบจุดรับกระเป๋าทั้งหมด เฮ้จุดรับกระเป๋า ก็ออกฝั่งนี้ ถึงแล้วนี่ถ้ามาก็คือมารับกระเป๋าตรงนี้แล้วก็เดินออกด้านหน้าเลยนะฮะ นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นจุดรถแท็กซี่ทางซ้ายมือไปแท็กซี่ รถอะไรเยอะแยะเราก็จะไปทางนี้เหมือนกัน นี่ถ้าเขาจะไป ใช่จะมีป้ายบอกเลยฟ้าสายสีแดงนี่ถ้าใครจะออกไปรถทัวร์เอ้ยไปรถบัส รถบัสก็ไปตรงนี้ อืมแท็กซี่รถบัสอะไรเงี้ยคืออยู่ตรงนี้ยงตรงประตูสอง พอออกมาก็คือ ออกตรงประตูสองเนี่ยรถบัสเยอะแยะ เดี๋ยวให้ดูรถบัสก่อน นี่มีรถ รถบัส เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ เกียรติหกขสมก แล้วก็มีสายสีแดงตี ตีห้าสี่สิบหกถึง อ๋อตีห้าสี่สิบหก
ถ้าไปรังสิต
ไปรังสิต แล้วก็หมดเที่ยงคืนสิบหก ถ้าจากรังสิตก็คือตีห้าสามสิบเจ็ดไปเที่ยงคืนเจ็ดนาที เอ๊ะไปนี้ ไปเนี่ยตรงประตูสองเนี่ยที่มันจะเป็นแบบจุดจอดเอ้ยจุดจอดรถบัส เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนี้ต่อ ออกมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายเพื่อขึ้นด้านบน แบ็คแคน เดินเชื่อมต่อไปที่รถไฟฟ้า นี่สถานีรถไฟสายสีแดง ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่ง เราต้องขึ้นไปอีก เพื่อที่เราจะไปเดินเชื่อมต่อกับสกายวอล์กนะครับจาก สนามบินดอนเมืองไป